กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ ก็อย่าลืมเคาะประตูหน้าบ้านได้นะคะสำหรับขนมไทยนะคะเนาะ สำหรับขนมไทยนะใครอยากได้นะก็อย่าลืมเข้าไปเอาได้นะ เพราะว่าน้องสาวโซ่นะคะไม่ได้อาจจะไม่ได้ลงหน้าช่องนะคะ เพราะว่า ชนกันเยอะซะเหลือเกินนะคะทั้งหุ้นทั้งนอยทั้งไทยทั้งรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ เยอะจริงๆนะคะ น้องสาวโซ่ ใครอยากได้ต้องไปเอาในบ้านนะ พี่ๆแม่ๆจ๋า เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ74หลุดเนาะ81หลุดนะคะ70หลุดน้องสาวโซ่ไม่เอาเสียดาย52นะคะก็หลุดดูติละ48 54เข้านะคะตัวตรงเลยนะคะ75หลุด80หลุดนะสรุปแล้วมาปกติคู่เดียวนะคะก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะคะที่ได้แนวทางไปนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า ให้เร็วมากเลยนะพี่ๆแม่ๆลาวพัฒนาน้องสาวโซยังไม่ได้ทำเลยนะคะ โพดโพบงโมบักแตงนะ7447นะคะ2002 6996นะคะ8998 1991แล้วกันนะคะที่จริงตัวเด่นเยอะมากเลยนะคะน้องสาวโซตัดออกหมดเหลือแค่นี้นะคะเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดเนาะพี่ๆแม่ๆจ๋าอย่าว่ากันนะคะไม่ว่ากันเนาะพี่ๆแม่ๆนะคะ น้องสาวโซก็บอกอยู่รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า